สวัสดีค่ะทุกคน มาตำ ตอนสวัสดีค่ะ จะตำแครอทวันเนี้ย ทักทายค่ะทุกคน วันนี้หยุด งาน วันนี้หยุดงานค่ะ วันนี้วันหยุด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เคยเห็นหน้ากัน หน้าสดๆ ทักทายได้นะคะ แครอทที่นี่มะละกอแพงกินแครอทนี่แหละ แครอทมีประโยชน์กว่า มะละกอมันจะ ลูกแพงแพงก็เลยไม่ได้ ไปร้านไทยเพราะอะ โอ้ย ปลูก แครอทปลูกเยอะเลยปีนี้ มันจะขึ้นไหมนะ ผักกำลังขึ้น ทักทายกันได้นะคะทุกคน เที่ยงของนอร์เวย์ จะตำมาเนี่ยกิน ตำ แครอท ตำแครอทนะคะ เพิ่งทำงานกับ เก็บพวกหญ้าออกจากผัก ตัดหญ้าวันเนี้ยวัน หยุด แครอทมันอร่อย สวัสดีค่ะ เพิ่งได้ กำลังจะตำส้มตำ ทำงานมาเหนื่อยๆ ออกกำลังกายทำผักอะไรตัดหญ้า นอร์เวย์เพิ่งจะเที่ยงนะคะเที่ยง ว่างๆทักทายค่ะทักทาย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงของนอร์เวย์นะคะ ทักทายได้ค่ะ ทักทายกัน คิดอยากกิน แครอท มะละกอแพงก็เลยต้องกินแครอท ชอบกิน แครอทมันถูกที่นี่ เอากินแค่กินอัน แล้วตำส้มตำอร่อยอร่อย แครอท ไม่ค่อยเข้ากล้อง ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด เข้ากล้องแบบนี้ครั้งแรก ครั้งแรกที่ไลฟ์สด เจอกัน ใครอยากรู้เกี่ยวกับที่นี่ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวใกล้ผลไม้ออก เดี๋ยวใกล้ บลูเบอร์รี่ใกล้จะสุก จะเริ่มช่วงนี้ใกล้จะเก็บบลูเบอร์รี่แล้ว ทำงานด้วยเก็บบลูเบอร์รี่ด้วย ว่างๆก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่ ทำงานทั้งวันที่นี่ก็ทำเหมือนบ้านเราแหละค่ะ เราต้องดิ้นรนที่เมืองนอก ดิ้นรน ดิ้นรนกว่าเมืองไทยอีกนะ ตำส้ม ภาพเป็นไง กินคนเดียวนะเนี่ย กินคนเดียว กินคนเดียว เดี๋ยวจะตำ อันนี้ให้อยู่ ตำแครอท ตำแครอทให้ดู ครกสาก ครกนี่เอามาจากเมืองไทยนะ10 กว่าปีแล้วนะเนี่ยครกเนี่ย ครกเนี่ยเอามาแบกมาจากเมืองไทย13 ปี พริกแห้งมาจากเมืองไทย เดี๋ยวตำเสร็จจะให้ดู ตำส้มตำ ไม่ใช่ส้มตำตำอันนี้ คิดดูแบกมาเอามาจากเมืองไทยหนัก เนี่ยครกเนี่ย ขนมาจากเมืองไทย เดี๋ยวช่วงเก็บผลไม้ยิ่งผลไม้เยอะ เราก็จะเก็บผลไม้ขาย ช่วงนี้ก็ ข้าวเช้านะเนี่ยข้าวเช้าข้าวเช้า ข้าวเช้าแต่กินตอนเที่ยง เพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จ เมืองไทยร้อนไหมคะเมืองไทยร้อนไหม นอร์เวย์ตอนนี้ก็ร้อน ใช้ได้ไม่ร้อนถึงเหมือนกับเมืองไทยแต่ว่าก็ร้อน ไม่มีกล้องโอ้ไม่มีแอนขาตั้งโทรศัพท์ เอาตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดู น้ำปลา เดี๋ยวจะปลาร้า ปลาร้า เราใช้ปลาร้าของจ่าวีรัตน์นะคะ <laughs> อร่อยแกทำให้สะอาดมากเลย ใส่ส้มตำอร่อยจ่าวิรัตน์ แกทำ อนามัยมากสะอาด อร่อยด้วยปลาร้าแก ปลาร้านี่60โคนเลยนะ ปลาร้า180นะ180กว่าบาท ปลาร้าขวดหนึ่ง180กว่าบาท แพง แพงไหมคะ เดี๋ยวจะกินวันนี้ ว่างๆ ส้มตำ ไม่ใส่ อะไรนะ เราไม่ใส่ ลืมซื้อมะนาวกับอันนั้นมา เอากินเท่าที่เรามีไง เท่าที่มีในตู้เย็น จะพา ส้มตำไม่ใช่ส้มตำ กินข้าวเด้อ ซื้อปลากระป๋องบ้านเขาปลากระป๋องแบบเนี้ย กินปลากระป๋อง กินข้าวโชว์เพื่อใครหิว เมืองไทยกี่โมงแล้วคะ คิดอยากกินปลากระป๋อง มามาจ้ะมามา มากินข้าว ข้าวเช้า ข้าวเช้าแต่กินตอนเที่ยง เป็นคนชอบกินผัก แต่ว่าผักที่นี่มันแพงก็กินเท่าที่เรามี เท่าที่หาได้ แครอทนี่อร่อยสุดละ ถูกด้วย ไผหิวก็ไปหาอันน่ะ ไปหากับข้าวมากินเด้อ กินด้วยกัน ใครหิวก็ไปหากับข้าวมากิน อร่อยอยู่เด้ ถ้ามันหิวนะ เดี๋ยวมันจะเข้าช่วงอ่ะ เก็บบลูเบอร์รี่ขายเราจะเก็บมาแล้วขายที่บ้านเลย ขายที่บ้านแล้วก็จะมีพวกคนที่นี่เขามาซื้อที่บ้านเลยเยอะ จะมีลูกค้าเยอะ ลินมีลูกค้าเยอะมากตามอินเทอร์เน็ต ลูกค้าที่ซื้อผลไม้ เราไม่ต้องไปขายที่ไหนเราขายที่บ้าน พอถึงเวลาเขาจะโทรมาเองว่าเรามีผลไม้ไหม แล้วเขาก็จะมาบลูเบอร์รี่ป่าที่บ้านเราสามารถเก็บ เขาใครจะเก็บก็ได้แล้วแต่ ถ้าใครขยันก็เก็บ ถ้าใครบางคนคนไทยเขามาอยู่นี่เขาทำงานเยอะเขาก็เหนื่อยเขาก็ไม่เก็บ ส่วนมากผลไม้เยอะมาก ดีอย่างหนึ่งคนไทยแทบจะไม่มีเลยนะ มีส่วนมากก็มีแต่เราเน้นเน้นสองสามคนนี่แหละเก็บผลไม้ขายบลูเบอร์รี่ ปีนี้ก็เยอะ เห็นแล้วลินจะเก็บผลไม้ขายแล้วก็รับซื้อจากคนไทยด้วยกันแล้วเรามาขายต่อ เพราะว่าเรามีลูกค้าเยอะเราช่วยเขาขายด้วย เป็นพันๆโลก็ขายได้พันๆแซ่บเยอะ <laughs> เมืองไทยก็คงจะเป็น5-6 โมงแล้วมั้งโมงเย็นนะอืมแซ่บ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 กินคนเดียวก็แซ่บเดถ้าอยากนะหิวนะ อร่อย เค็มนิดหน่อยไม่ได้เค็มหรอกแต่ว่า มันก็ไม่เปรี้ยวเพราะว่าเราไม่มีมะนาวเนาะ อืม ที่นอร์เวย์ ค่าครองชีพสูงแต่ว่า รายได้ก็สูงเหมือนกันเด้ ถ้าเรารู้จักประหยัดเนาะ เรารู้จักประหยัดกิน ผักเราก็ทำเราก็ปลูกเอง อันไหนกินได้ที่มันสามารถซื้อแล้วมันไม่แพงอะนะไม่เกินกับ ราคาอันนี้มันก็เก็บเงินได้ไม่ใช่ว่า ค่าครองชีพสูง เราก็อย่าไปซื้อที่มันแพงๆก็กินเท่าที่ว่าเราสามารถซื้อได้ ประหยัดที่สุด อืม อืม สามีมาแล้ว มาจากทำงาน แกไม่ค่อยพูดนะสามี แกจะเป็นคนเงียบๆ มาแล้วทานละ โอ้ย
Ai, ai, ai.
อืม อืม เพราะว่าฝนจะตก อืม สามีแต่ก่อนจะเป็น ได้กลิ่นปลาร้านี่เหม็น เดี๋ยวนี้อยู่ด้วยกันตลอด แกจะยอมรับ แกเป็นคนที่ใจดีมาก ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน วันหยุดก็ไม่หยุดไปหาเงินทุกอย่างเพื่อได้เงินมา สุสัน
Ja. Ja.
อืม อืมอืมอืม Du ser jeg jobber mye.
Ja.
Oi, jeg vil ha mat.
Så så jeg nå borte er det vassbøtte som ikke ble vatten til. Ikke dette framme de ting. Ikke på roa ni. Borte.
De inne der, ikke borte.
Ja, nå så hadde to, en gul og en rød.
Ja.
Så han bare vatten til, og nå var den ene borte. Vi brukte begge to før i dag.
Oi.